ประเพณีสงกรานต์ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ซึ่งยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณ โดยมีกิจกรรมที่นิยมทำกันมากก็คือ มีขบวนแห่พระพุทธสิหิงค์ให้ประชาชนสรงน้ำพระตลอดแนวชายหาดพัทยา การละเล่นพื้นบ้าน การแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆ รวมทั้งมีประเพณีกองข้าว และที่ขาดไม่ได้ก็คือ การรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุ งานประเพณีวันไหลและประเพณีกองข้าวเมืองพัทยา เป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมของชาวเมืองพัทยาและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมากค่ะ ซึ่งนักท่องเที่ยวก็จะมาร่วมท้าทายความร้อน สาดน้ำสบายกายสบายใจกันแบบเต็มอิ่ม โดยเริ่มวันไหลนาเกลือพัทยาตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า เมษายน และงานประเพณีกองข้าวในวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และในวันนี้รายการณพัทยาบายพัทยาซิตี้ก็จะพาคุณผู้ชมมาพบกับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ของเมืองพัทยากันค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการณพัทยาบายพัทยาซิตี้ค่ะ คุณผู้ชมคะอีกไม่กี่วันนะคะ ก็จะถึงเทศกาลสงกรานต์กันแล้วค่ะ ซึ่งในปีนี้เมืองพัทยาของเรานะคะ ก็มีการจัดงานสงกรานต์เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงาม ซึ่งเราก็มักจะคุ้นเคยกันดีค่ะ ในชื่อของงานวันไหลนาเกลือพัทยา และยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คืองานประเพณีกองข้าวเมืองพัทยา สำหรับรูปแบบของการจัดงานในปีนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์อย่างไร รวมถึงที่มาที่ไปของการจัดงานนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ เราจะไปพูดคุยกับคุณ Rattanachai Suttidechanai นะคะ ท่านเป็นรองประธานสภาเมืองพัทยาคนที่หนึ่ง นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ่ม
ค่ะ วันนี้มาแบบสดใสมากเลยนะคะ เข้ากับเทศกาลสงกรานต์เป็นอย่างมากเลยก่อนอื่นต้องเรียนถามค่ะในเรื่องของประเพณีวันไหลนาเกลือพัทยานะคะสำหรับที่มาที่ไปของงานนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรคะ
ครับ ครับ เอออย่างที่ทราบนะครับในวันที่ สิบสาม เมษายนทุกปีนะครับของประเทศไทยเรานะครับก็คือวันวันปีใหม่ของของพี่น้องชาวไทยเราทุกคนนะครับก็คือประเพณีมหาสงกรานต์นะครับแต่เพียงแต่ว่าในเมืองพัทยานะครับในส่วนของตำบลนาเกลือซึ่งขึ้นกับเมืองพัทยานะครับแล้วก็ในส่วนของเมืองพัทยาเนี่ยจะเป็นวันที่
ค่ะ ค่ะ
สิบแปด ของนาเกลือนะครับ
อื
สิบแปดเมษายนและวันที่
มค่ะ
สิบเก้า เมษายนก็เป็นของทางเมืองพัทยา
ค่ะ
ที่ที่ทราบกันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับเพราะว่าพัทยาค่อนข้างจะโด่งดังเรื่องวันไหลนะครับ
อืม
นี่นั่นคือที่มาคำว่าเรียกว่าวันไหลนะครับ
ค่ะ
นุ่มคือหมายถึงว่ามันไหลจากวันที่สิบสาม
อ๋อค่ะ
สิบสี่ สิบห้ามาจนมาเป็นวันที่สิบเก้าที่เมืองพัทยาเราก็เลยว่าเป็นเทศกาลวันไหล
อืม ค่ะในปีนี้ค่ะในปีนี้มีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
ครับจริงๆคืองานสงกรานต์ ครับ ก็ก็จะเช่นจากทุกๆปีที่เราได้ได้เราดำเนินการมานะครับเพราะจริงๆแล้วเมืองพัทยาเนี่ยมีโอกาสดีในงานในแง่ของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการด้านเอกชนนะครับก็ดีแล้วก็ภาครัฐต่างๆนะครับมาร่วมมือนะครับประสานประโยชน์กันในการจัดงานวันไหลทุกปีที่ผ่านมาแล้วทุกปีก็มีความยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ อื ม ค่ะ
โดยเราจะจัดในบริเวณถนนชายหาดเมืองพัทยาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
ก็หมายถึงว่าปิดถนนนั่นแหละแล้วก็จะมี ซุ้มหรือบูธต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องของทางผู้ประกอบการทั้งสิ้นนะครับแล้วก็ในส่วนขององค์กรภาคเอกชนในส่วนขององค์กรภาครัฐอย่างการประปาก็มีก็มีเป็นเรื่องของนันทนาการสันทนาการสนุกสนานนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะนี่เป็น เป็นหน่วยงานที่เข้ามามีส่วนร่วมใช่ไหมคะ
ครับโดยโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยแล้วก็ไม่คิดถึงรายได้อะไรมาช่วยกันเพื่อให้เมืองพัทยามีสีสันในวันไหลเท่านั้นเองนะครับสมาคมชาวอีสานอย่างนี้นะครับก็มีก็มีบูธใหญ่ๆมีดนตรีเล่นสนุกสนานนะครับแล้วก็สมาคมชาวใต้นะพี่น้องชาวใต้ก็มีด้วยนะครับสมาคมอื่นเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ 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 เมื่อสักครู่คุณรัตนชัยบอกว่าจะมีการปิดถนนกันเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา เส้นทางของการปิดถนนนี้ยาวประมาณกี่กิโลเมตรคะ
เอาเรียนแบบทางการก่อนนะ
ค่ะ
คือถ้าทางการเนี่ยพูดตรงว่าปิดถนนแค่ช่วงถนนชายหาดนะครับ
ก็ไม่มาก ไม่ ไม่ ไม่กี่กิโลเท่าไหร่
แต่คุณนุ่มคงจะต้องเคยมาบ่อยแน่วันที่สิบเก้าเมษายนของทุกปีเมืองพัทยานะครับเรียกว่าปิดถนนกันทั้งเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์ในวันนั้นเนี่ยไม่สามารถถ้าพี่น้องคนไหนจะมาทำธุรกรรมเมืองพัทยาในวันที่สิบเก้าผมขอเลื่อนไปวันที่ยี่สิบเลยนะครับเพราะอย่างที่ทราบนะครับว่า
<laughs> ค่ะ
เอ่อเอาคำแบบมวลมหาประชาชนดีกว่าเต็มไปหมดนะครับแต่พื้นที่ในการจัดกิจกรรมเนี่ยมันจะอยู่ตรงบริเวณชายหาดซึ่งรถจะไม่วิ่งอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่รถจะพอวิ่งได้หรือไม่ในวันนั้นเนี่ยก็ก็คือหลากหลายทั่วเมืองอะไรรถก็จะเต็มไปหมดนะครับ
อื ม ค่ะ
ก็เลยดูเหมือนปิดไปทั้งทั้งเมืองนะครับแต่จริงๆแล้วปิดเฉพาะถนนชายหาดครับ
ค่ะ ค่ะ มีกฎกติกาอะไรที่จะต้องเข้ามาดูแลเป็นพิเศษไหมคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาร่วมงานเทศกาลในวันนั้น
ครับ เอ่อจริงๆในเรื่องของการปิดถนนเรื่องงานรื่นเริงมันต้องมีเริ่มแล้วมีมีจบใช่ไหมครับจริงๆแล้วกำหนดการของเราตามนโยบายทุกครั้งจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าของวันที่สิบเก้านะครับแล้วก็ไปจบในเวลาสองทุ่มของของวันเดียวกันนะครับเพราะนั้นถนนก็จะเริ่มโล่งแล้วผู้คนจะเริ่มทยอยกลับก็คือเสร็จสิ้นของงานวันไหลสงกรานต์เมืองพัทยาแล้วนะในการรณรงค์ให้ความร่วมมือเนี่ยเป็นเป็นภาพหลักของเมืองพัทยามากกว่านะครับ
ค่ะ อืมค่ะ อื ม ค่ะ ค่ะ
เอ่อผู้ประกอบการพี่น้องชาวเมืองพัทยาทุกคนตระหนักดีในส่วนนี้นะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเราเน้นในเรื่องของวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเป็นหลักด้วยนะครับเราก็จะเล่นน้ำแบบ
ค่ะ อื ม
สุภาพให้กับนักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับเมื่อเขาเห็นเราสุภาพแล้วเขาก็จะสุภาพกลับนะครับ
ค่ะ ค่ะในค่ะ
แต่ที่ผ่านมาในอดีตอาจจะเห็นเราเล่นแรงๆเขานึกว่าเล่นได้ก็เลยเล่นบ้างนะครับอันนี้ต้องฝากคุณนุ่มช่วยประชาสัมพันธ์ด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ ก็ต้องเล่นน้ำกันอย่างระมัดระวัง แล้วก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ
ครับ ครับ
มีการประเมินตัวเลขไว้ไหมคะว่านักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาร่วมในเทศกาลวันไหลนาเกลือพัทยาจะมีอยู่ประมาณกี่คนคะในปีนี้
เออจริงๆผมอาจจะประมาณตัวเลขได้คร่าวๆไม่มากแต่ว่าในในส่วนนั้นเนี่ยเพราะว่าตั้งแต่สงกรานต์เนี่ยนะครับการจองห้องพักเนี่ยก็แทบจะเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะครับที่ผ่านมาแล้วก็ยาวจนมาถึงวันไหลนะครับแต่วันไหลเนี่ยจะเป็นวันที่ผู้คนต่างๆนะไม่ว่าจะรอบข้างเราจังหวัดใกล้เคียงนะครับกรุงเทพมหานครต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ก็จะเดินทางมาที่นี่ซึ่งนักท่องเที่ยวเดิมเนี่ยมีอยู่แล้วเมืองพัทยาก็จะสนุกสนานในตอนนั้นแต่ในวันเดียวเนี่ยเขาเดินทางมาเฉพาะเนี่ยคงไม่แต่เขามาพักก่อนแล้วมีการจอง booking ล่วงหน้าไว้ก่อนในช่วงสงกรานต์เราอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเอ่อเมื่อกี้ลืมพูดเป็นเรื่องของนาเกลือด้วยจริงๆนาเกลือมีเทศกาลวันไหลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็คือก่อนวันหนึ่งก็คือวันที่สิบแปดเมษายนนะครับคุณนุ่ม
อ๋อค่ะ
จะหลักการเดียวกันแต่เฉพาะในส่วนของนาเกลือนะครับแล้วก็จะมีพิธีการเอ่อส่วนสำคัญที่เรายังคงรักษาแล้วก็
ค่ะ
สนับสนุนในเรื่องของวัฒนธรรมก็คือการรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ
การ รดน้ำให้กับพระพระพุทธรูปนะครับแล้วก็ขบวนแห่อันสวยงามนะครับที่เป็นแบบลักษณะแบบไทยๆนะครับการเล่นกีฬาพื้นบ้านนะครับอย่างมวยทะเลเคยเล่นเปล่าไม่รู้
ค่ะ อืม ค่ะ ไม่เคยค่ะแต่เคยชมเหมือนกัน
เคยชมเมื่อวานนะ
มีโอกาสได้เห็น
แล้วก็ ครับแล้วก็ ปีนเสาน้ำมันนะครับสาวน้อยตกน้ำอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็มี
ค่ะ อ๋อค่ะ นี่ก็คือจะเป็น เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะอยู่ในประเพณีงานวันไหลเป็นการละเล่นแบบพื้นบ้านแบบโบราณโบราณ
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับซึ่งสถานที่จะเรียนอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
วันที่สิบแปดเมษายนนะครับในช่วงเช้านะครับจะมีกิจกรรมทางด้านวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีของวันไหลสงกรานต์เนี่ยที่นาเกลือที่
ค่ะ
สวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับอันนี้อันนี้วันที่สิบแปดนะครับส่วนวันที่สิบเก้านะครับก็จะเป็นที่บริเวณวัดชัยมงคลพัทยาใต้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อื
ก็จะมีการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุแล้วก็มีการตักบาตรนะครับเเพื่อเพื่อเพื่อให้เกิดสิ่งดีๆนะครับเป็นบุญกุศลในวันปีใหม่ของของชาวไทยเรานะครับ
ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ สำหรับประเพณีวันไหลของเมืองพัทยาผู้หลักผู้ใหญ่ในสภาเมืองพัทยาของเราอยู่กันครบทุกคนท่านนายกก็อยู่นะคะ
ครับครับ ครับ
คุณรัตนชัยก็อยู่อย่างแน่นอน
ครับครับผมจำได้ท่านนายกร่วมไปแข่งกีฬาพื้นบ้านทุกครั้งเลยที่วัดชัยจะสังเกตได้
นะคะไปปีนเสาน้ำมันไหมคะท่านนายก
แต่ปีนเสาคงไม่ได้ปีนนะฮะเดี๋ยวท่านจะเลอะนะฮะ
ค่ะ <laughs>
เห็นท่านชักเขย่อด้วยอะไรก็มีนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่น่าสนใจเป็นอย่างมากเลยก็คือประเพณีกองข้าวเมืองพัทยา
ครับ
ประเพณีเป็นอย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้วงานกองข้าวเป็นประเพณีของเราชาวจังหวัดชลบุรีมาแต่เก่าโบราณแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรายังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีนี้ไว้นะครับเนื่องจากที่ผมเรียนนะครับก็คือในช่วงของวันปีใหม่ของชาวไทยเนี่ยนะครับพี่น้องชาวชลบุรีนะแล้วก็ในในเขตของเมืองพัทยาด้วยก็ดีนะครับก็ยังมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
การนำได้ได้ร่วมทำบุญกันนะครับให้กับ
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นในวันหลังจากวันไหลก็คือวันที่ยี่สิบ
อื
เมษายน
มค่ะ
นะครับพอวันที่ ยี่สิบ ปุ๊บเนี่ยก็จะมีงานประเพณีงานกองข้าวก็คือชาวบ้านเนี่ยจะเอา สำรับอาหารนะครับเครื่องคาวของหวานอะไรเนี่ยมารวมกันณจุดหนึ่งนะครับนะครับอย่างอย่างนาเกลือเนี่ยก็จะมารวมกันที่ที่สวนสาธารณะลานโพนาเกลือนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็มีที่วัดหนองใหญ่อีกที่หนึ่งนะครับของเมืองพัทยานะครับ
ค่ะ
ก็ก็จะมากันที่วัดหนองใหญ่นะครับเพื่อเซ่นไหว้กับ วิญญาณต่างๆที่อยู่รอบทั่วไปนะครับเพื่อให้ปกปักรักษาแล้วก็ให้ให้มีคุณภาพชีวิตกันดีขึ้นเป็นความเชื่อนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะนี่ถือว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่สำคัญเลยของประเพณีกองข้าวเมืองพัทยานะคะที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน
นะฮะ ครับของงานกองข้าว ครับ
แล้วก็ทำให้ใครหลายคนเนี่ยก็ได้มีโอกาสเข้ามาพบปะกันด้วยนะคะเป็นการรวมครอบครัวกันอีกหนึ่งรูปแบบด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ครับแล้วมีทิ้งนิดนึงนะคุณนุ่มนะคือการนำสำรับอาหารต่างๆไปทานกันในวันนั้นนะวันกองข้าวห้ามนำกลับบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ ห้ามนำกลับบ้านคือต้องต้องทานให้หมดเลยหรือเปล่าคะ
จะต้องไว้ที่นั่น ใช่ครับอันนี้คือประเพณีคือธรรมเนียมของวันงานกองข้าวของของเราเลยของทางจังหวัดชลบุรีเลยนะครับ
อ๋อค่ะนะคะ ถือว่า
เหมือนกับว่า
ค่ะ
ไม่เอากลับทิ้งไว้แล้วก็ให้เป็นทานแก่สัตว์ทั่วไปหรือเพื่อใครก็ได้ไว้ที่นั่นพอพิธีกรรมนั้นเสร็จนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของภาคบันเทิงละที่ลานโพ
อาค่ะ
สนุกสนานครับเป็นคอนเสิร์ตนะครับ
ค่ะ
ก็ครั้งนี้เนี่ยปีนี้ได้รับการสนับสนุนจากหญิงลีนะครับหญิงลีดังมากนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ นะคะ
แล้วก็คุณแช่มแช่มรำนะครับอีกวงหนึ่งนะครับ
อื มค่ะ
ก็ถือว่าวันนั้นเนี่ยหลากหลาย เอ่อทั้งได้บุญนะครับได้กุศลนะครับได้สืบสานวัฒนธรรมได้สนุกกับการได้ฟังคอนเสิร์ตสนุกสนุกนะครับ
ค่ะ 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 คือครบองค์ประกอบ ครบวงจรเรื่องของความสนุกสนานเกิดขึ้นในวันนั้นนะคะเอ่อ
ครับ อันนี้คือวันกองข้าวครับครับ
กับประเพณีกองข้าวเมืองพัทยานะคะ
วันกองข้าว ครับอันนี้คือวันที่ยี่สิบเมษายน
ค่ะ อืม ค่ะ นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งประเพณีที่ต้องบอกว่ามีความสำคัญ แล้วก็มีความน่าสนใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะให้คุณรัตนชัยนะคะ เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้าน รวมถึงนักท่องเที่ยวค่ะ ที่เชื่อแน่นอนแหละว่าหลายคนนะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอประเพณีงานวันไหลนาเกลือพัทยารวมถึงประเพณีกองข้าวเมืองพัทยานะคะให้เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานในวันนั้นด้วยค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ถือเป็นโอกาสสำคัญนะครับที่ได้ในรายการณพัทยาต้องฝากด้วยนะครับในการประชาสัมพันธ์ในส่วนนี้นะครับเนื่องจากว่าวันไหลเมืองพัทยาเนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญในการส่งเสริมของการท่องเที่ยวเมืองพัทยาโดยตรงนะครับและตอนนี้เนี่ยยิ่งสำคัญมากคือท่านอิทธิพลคุณปลื้มนะครับท่านนายกเมืองพัทยาเนี่ยเน้นมากในเรื่องของการที่จะสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของไทยนะครับซึ่งในวันไหลเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสสำคัญจริงๆนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องชาวพัทยาทุกคนนะครับในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาจากไม่ว่าจะเป็นคนไทยด้วยกันนะครับหรือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ดีนะครับ
ค่ะ
อยากเรียนเชิญทุกท่านนะครับให้เล่นน้ำในลักษณะของรักษาขนบธรรมเนียมของพวกเรานะครับน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส
ค่ะ
สาดกันเบาๆนะครับ
ค่ะ
ชาวต่างชาติเขาก็จะเล่นเหมือนเรานะครับแล้วก็จะไม่รุนแรงแล้วผมเชื่อว่าบรรยากาศตอนนั้นจะสนุกสนานแล้วก็ประทับสร้างความประทับใจให้อย่างดีมากนะครับ
ค่ะ
ต้องฝากนะพัทยานะเวลานี้ด้วย
ค่ะนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมค่ะว่าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์แบบนี้นะคะมาพบกันได้นะคะกับงานเทศกาลวันไหลนะคะนาเกลือพัทยารวมถึงประเพณีกองข้าวเมืองพัทยานะคะพบกับเราสองคนแน่นอนนะคะที่เมืองพัทยา
ได้ครับยินดีครับ
นะคะก็เรียนเชิญค่ะคุณผู้ชมเอาละค่ะยังไงวันนี้นะคะต้องขอบคุณเป็นอย่างมากค่ะสำหรับคุณ
ครับ
Rattanachai Suttidechanai นะคะท่านรองประธานสภาเมืองพัทยาคนที่หนึ่งที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ ครับยินดีครับสวัสดีครับ
แล้ววันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการณพัทยา บาย พัทยาซิตี้ครั้งหน้านุ่มจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวความสวยงามอะไรของเมืองพัทยานั้นรวมถึงกิจกรรมที่หลากหลายต้องกลับมาติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดีครับ